บะ D-Max Cab 4 นะคะคันนี้เอาไว้ขายของนะคะ นี่เลยคันนี้นะคะเป็นในส่วนของ Cab 4 นะคะ บอกเลยค่ะว่าคุ้มมากๆด้วยราคาของเขานะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 686,000 บาทนะคะแล้วก็สิทธิพิเศษนะสำหรับคุณลูกค้าที่จองภายในเดือนนี้นะคะจะใช้เงินดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 9,990 บาทเท่านั้นเองนะคะ รวมไปจนถึงดอกเบี้ยพิเศษค่ะเพียงแค่ 1.99% ด้วยนะ สำหรับรูปลักษณ์นะคะคันนี้ก็จะเป็น 4 ประตูนะคะ ภายในนะคะทั้งพวงมาลัยนะคะโอเคเลยก็จะเป็น ความรู้สึกที่ว่าเป็นรถกระบะที่ภายในกว้าง ส่วนตัว MC อุ้มเองเนี่ยสูง 170 นะเข้ามานั่งแล้วหัวไม่ชน นี่ใส่ส้นสูงเข้ามาอีกด้วยนะนี่ใส่ส้นสูงเข้ามาอีกนะน่าจะประมาณ 170 กว่าได้นะคะ เข้ามานั่งได้หัวไม่ชนนะคะ หัวไม่ชนนะคะ แล้วก็เบาะตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ปรับไฟฟ้า แต่ว่า นั่งสบายมากนะคะ ห้องโดยสารกว้างมีช่องเก็บของตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับแอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีช่องแอร์สองฝั่งตรงนี้นะคะ ส่วนเกียร์สำหรับคันนี้ที่โชว์ให้ดูนะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดาเลยนี่นะคะ ส่วนตัวแล้วขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นนะคะ ก็จะแบบงงๆนิดนึงนะคะ สำหรับห้องโดยสารตอนหลังค่ะ ห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ก็ให้ดูความกว้างขวางก่อน ห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ก็จะมีความกว้างประมาณนี้ มีช่องเก็บของภายในให้ด้วยนะคะ เป็นเบาะผ้า ซึ่งต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นกระบะ4ประตูเนี่ย ห้องโดยสารข้างหลังเนี่ย จะแคบนะคะ แต่ว่าคันนี้รุ่นนี้นะคะ ห้องโดยสารข้างหลังตอนหลังเนี่ยก็จะกว้างนะคะแล้วก็โปร่งมากๆในส่วนของด้านบนนะคะ อันนี้เดี๋ยวลองนั่งให้ดู อึ๊บ นี่นะคะ ก็จะกว้างประมาณนี้ เอาขาขึ้นมาแล้ว นี่นะขาไม่ชนนะคะกับเบาะด้านหน้า ก็คือบอกให้รู้เลยว่ามันกว้างจริงๆนะเพราะส่วนตัวสูง 170 แล้วก็ใส่รองเท้าอีกนี่นะคะ เข่าไม่ชนนะคะ ก็ สามารถใส่ของด้านหลังได้อีกนี่นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่า แนะนำนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบการขายของออกตลาดนัด หรือว่าใครเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยที่บ้านมีรถเก๋งแล้วอยากจะได้รถกระบะสักหนึ่งคันเอาไว้ใช้ทำมาหา เอาไว้ขายของนะคะ นี่เลยคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของ Cab 4 นะคะออกรถเพียงแค่ 9,990 บาท คุณได้กระบะตัวนี้ไปเลย 10 วันนะคะอ่ะให้ดู ต้องบอกว่าในยุคสมัยนี้นะคะ การทำมาค้าขายเนี่ยอาชีพค้าขายเนี่ยจะ โควิดนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถกระบะบอกเลยว่าสามารถเปิดท้ายขายได้ทุกที่ นะไม่ว่าจะรับผลไม้มาขายนะคะ รับผักมาขาย หรือในช่วงนี้เนี่ยบอกว่า เอ๊ะ อะไรที่มันเป็นกระแสอยู่นะคะ ก็สามารถเปิดท้ายขายได้นะคะ ซึ่งบอกเลยค่ะว่า มีรถก็มีเงินนะคะ มีรถรถพาไปหาเงิน อย่าคิดว่าการมีรถเป็นภาระค่ะ มีรถนี่แหละที่จะนำพาเราไปหาเงินนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รถกระบะนะคะ ที่ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตในช่วงยุคโควิดนะคะ แล้วก็อยากจะได้รถกระบะเพิ่มอีกสักหนึ่งคันสำหรับบ้านไหนที่ยังไม่มีรถกระบะนะคะ ก็อยากจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของ D-Max นะคะสำหรับคันนี้ Cab 4นะคะ ตอบโจทย์เป็นรถครอบครัวก็ได้นะคะ นั่งได้ 2 ตอนเลยนะ เพราะเป็น 4 ประตูนะคะ ก็สามารถนั่งได้หลายท่านนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการค้าขาย และที่สำคัญราคาจับต้องได้ง่ายมากๆนะคะ ราคา 600,000 ปลายๆนะคะ ราคาเบาๆ ผ่อนเดือนหนึ่งไม่ถึง 10,000 บาทนะคะ ก็เหมาะมากๆกับเศรษฐกิจในช่วงนี้นะคะ ใครที่สนใจสามารถจองได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ โทรเข้ามาจองนะคะ หรือว่าจะเข้ามาที่โชว์รูม Isuzu พันเจริญสาขาพัฒนานิคมก็ได้นะคะ ใช้เงินจองเริ่มต้นเพียงแค่ 500 บาทเท่านั้นเองค่ะ นะคะก็ฝากด้วยค่ะในส่วนของนี่เลย All New D-Max Cab 4 นะคะ เครื่องยนต์ 1.9 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 686,000 บาทค่ะ ราคาเริ่มต้นนะ บอกเลยว่าราคาเบามากนะคะ
To be above it all.